ผู้สื่อข่าวสวทสระแก้วรายงานว่าช่วงเย็นวานนี้นะครับกองกำลังบูรพาร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ เข้าจับกุมชาวกัมพูชา 4 คนขณะลักลอบเดินเท้าผ่านช่องทางธรรมชาติในพื้นที่บ้านดงงูอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยผู้ถูกจับกุมเนี่ยเป็นชาย 2 คนหญิง 2 คน ไม่มีหนังสือเดินทางทั้งหมดมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชา จากการสอบสวนเนี่ยทั้ง 4 คนยอมรับนะครับว่าเคยทำงานเป็นแรงงานตัดแต่งไม้ประดับในจังหวัดปราจีนบุรีนานกว่า 8 ปี โดยเข้าออกประเทศไทยอย่างถูกต้อง แต่ทีนี้เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้กลับบ้านเกิดตามคำประกาศของรัฐบาลกัมพูชา อ้างว่าจะมีงานรองรับ แต่พอกลับไปจริงๆเนี่ยไม่มีงานครับ ก็ต้องไปทำนาแล้วก็หางานก่อสร้างทำแต่รายได้ก็ไม่พออยู่ดีครับ สุดท้ายตัดสินใจเสี่ยงชีวิตกลับมาหางานทำในไทยอีกครั้งผ่านช่องทางธรรมชาติ โดยทั้ง 4 คนยอมรับว่าต้องจ่ายค่าหัวคนละ 7,000 บาทให้กับผู้นำพาเพื่อลักลอบเข้ามา ยังไม่ทันถึงที่หมายเลยครับ ก็ถูกเจ้าหน้าที่ทหารพราน ตรวจพบระหว่างลาดตระเวน และถูกจับกุมได้ซะก่อนที่จะเข้าประเทศไทย เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวทั้งหมดส่งมอบให้กับสภ.คลองลึกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ